ริเกลเม่ ICON บวกห้ามา ตัวนี้โหด โหดจัดโหดจัด หาอะไรเป็นพัก ห้าทุ่มยี่ห้าเนี่ยมา ริเกลเม่ ICON บวกห้าครับติดก็ใช้เลยตัวนี้โอ้โหเก่ง คือตีแต่ละตัวนี่คือตีเพื่อจะใช้เลยนะไม่ได้ตีเพื่อจะขายอะไรเลยตีเพื่อใช้อย่างเดียว มายี่ห้าแล้วครับห้าทุ่มยี่ห้าริเกลเม่หน้าเหมือนมา มันยกแขนได้ปะ มา ริเกลเม่ ออกขวากดเลยกูหาตั้งนานขอเฮ้อตัวเนี้ย ICON บวก มีการ์ดอยู่ การ์ดอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอบสองติดนะว่าละติดนะรอบสองมีการ์ดอยู่มีการ์ดอยู่มามารอบสองต้องติดนะ รอบแรกติดไม่ว่ารอบสองขอติด รอบสองขอ ไปลิเกลมี่ ขอรอบสองอ่ะรอบสองขอติด ไปติดวันนี้ไปติดวันไหนวะ ต้องทำหน้าเหมือนปะ หน้าตัวเองตอนทำหน้าเหมือน สิบห้าแล้วนาฬิกายังสิบสี่อยู่เลย ที่รอพี่เนี่ยของพี่สิบห้ามันน่าจะไม่ตรงกับชาวบ้านเขา เกมมามาครับวนโรมันลิเกลเม่อันนี้รอบที่สองแล้วใส่การ์ดป้องกันพร้อมเรียบร้อยยกแขนเมื่อยแขนมากเลยตอนนี้ ไปครับผม ไป ICON บวกห้า สูตรหน้าเหมือนมันมาไอ้กล้องแม่งเบลอร์เลยเฮ้ยโฟกัสดิเฮ้ยเออ มาครับโรนัลโดยี่สิบเอ็ดทีเอสบวกห้าเดี๋ยวทำสูตรหน้าเหมือนเนาะ มันต้องหันทางนี้นะมันต้อง มันมองหน้าตัวเองไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันหันไปอีกทางจอมันอยู่อีกทางไง ห้าทุ่มห้านาทีแล้วครับ โรนัลโดพี่ต้องสู้ไหม แต่ตอนตีก็กดไปปุ๊บสู้โอ้ย มา โดยี่สิบเอ็ดทีเอสบวกห้าครับผมฟูยูเว่ มา กดเข้าไปครับ ไป ดู โด ติดด้วยโอ้ แม่งเอ้ยไอดีกูจะติดไปเนี่ยอือติดว่ะ โอ้เสียดายโอ้โหถ้าเป็นไอดีตัวเองจะดีมากเลยนะ เฮ้ยแล้วลืมใช้บัตรป้องกันให้น้องเขาด้วยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบลืมใช้บัตรป้องกันด้วยโอ้โหเกือบไปแล้วแต่ติดครับ โอทีวายโอ้โหแบบคือมันต้องติดอะแบบมันหมดแล้วทุกทั้งทั้งตัวคือมันหมดแล้วมันเอ็มสุดท้ายแล้วนะ ท่าท่ามันยังไงวะโดอะ นี่วะ ไงวะ มา โดยี่สิบเอ็ดทีวาย อ๋อแบบท่าเหมือนเป๊ะเลยเนี่ยมา ขอร้อง มาครับโด บวกห้า ขอร้องเลยตัวเนี้ย ขอร้อง ขอร้องโด ต้องอย่างนั้น คุ้ม คุ้มเร็ว โอ้ เวลามันมาพอดีแล้วตีแบบรวดรัดเลย แม่งเล่นจบเวลาพอดีเป๊ะเลยต้องท่าท่าเหมือนปะ มาเอาไปเลยครับตอนไปครับผม ตอนทีวายบวกห้าโอ้โหกระตุกชิบหายไม่เอาไม่เอา ทีทีทีอีกทีกลัวแตกว่ะแต่แบบเมื่อกี้ไม่ไหวจริง ไป ตอนทีวายบวกห้า กดไปครับผม เออใช่พี่เสียดายว่าเมื่อกี้พี่ไม่กดพี่ไม่ไปกดตีไป ใช่ไหมรู้ว่ากระตุกก็จริงแต่ก็ก็กดได้เนาะ มาฟานไลท์ทีวายบวกห้าตีเลยไม่ต้องยึกยักออกซ้ายกด ไปฟานได ออกซ้าย <coughs> ไปครับผม เฟอร์จิลฟานไดทีวาย มันต้องมีอะไรดีๆมามั่ง จิตมันเจ๊งไปเร็ว นะครับ ออกซ้ายมันมาช่วงนี้โอ้โหสูตรนี้มันได้ว่ะ โอ้โห ระหว่างว่าคาตาไปดิ เจ็ดเถอะพี่น้อง ตังเสียไม่ใช่น้อยยูเซปีนี้ แต่แม่งเยอะด้วยร้อยสิบอะ มาห้าทุ่มสี่สิบห้าครับจัดไปยูเซบิโออะไรไม่ใช่ถูกเลยนะโอ้โหดูแต่ละตัวดิ ห้าทุ่มสี่ห้าแล้วนะครับยูเซบิโอนะครับผม บี ที บี บวกห้าไปครับผม ยูเซบิโอ เข้าซ้ายนิ่มๆกดไปยูเซบิโอ บวกห้า บวกห้าโอ้โห มาตรงมาแตกอะไรครับ โอ้โห หน้าเหมือนหน้าเหมือน ไม่ได้หน้าเหมือนเมื่อกี้หน้าปวดขี้เมื่อกี้มา ทำไรอะตีบวกไงดูไม่เป็นหรือไงวะ ไปเบค เบคแฮม ออกซ้ายมันเดิมสุดตัวเองมา ไปผม เบคแฮม บี ที บี บวกห้าติดเถอะขอร้องติดโอ้โห ติดทุกตัวไม่ได้นะไอ้ลูก โอ้โหเป็นทีเดียวติดทีเดียวติดอย่างเดียวเลยช่วงนี้ โอ้โห มาครับด็อกบาร์เชลซีบวกห้ามา สี่ทุ่มสามห้าเลขห้ามาดีกดเลย ไป ออกซ้ายแล้วกันนะออกซ้ายกลัวไม่ติดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวลืมใช้ป้องกัน ลืมใช้ป้องกันโอเคดร็อกบาร์เชลซีบวกห้า ไปครับผม ออกซ้ายแล้วกันด็อกบาร์ ลืมใช้ไงเมื่อกี้นะมันต้องมันต้องใช้ไง ไปครับผม ดร็อกบาร์เชลซีบวกห้าติด มันยังมือทองเหมือนเดิม นะ มันยังมือทองเหมือนเดิมนะครับผม มันยังอยู่ ความมือทองยังอยู่จริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องใช้ป้องกันก็ติดนะจริงๆมาครับผมวันนี้มาเดี๋ยวสี่ทุ่มสามสิบสี่ กดเลย อูเซบิโอ จะอูเซบิโอวะ มาครับ ยูเซ ICON บวกสี่ ถ้าติดก็จะ อาจจะต่อบวกห้าเลยนะ ไม่ติดวันนี้จะติดวันไหนใช่ไหมเออติดหญิงหรือเปล่าครับพี่อาจจะใช่ มาสี่ทุ่มสามสิบสี่ครับเวลาดี เดี๋ยวใช้อัปเกรดซ้ำด้วยนะบวกสี่ต้องทำไงวะเบิ้ลดีกว่าเพราะบวกสี่ชอบชอบเบิ้ลเบิ้ลแล้วติด ไปครับ สี่ทุ่มสามสิบสี่กดไปเลยครับ ยู ซี บี โอ ICON บวกสี่ บวก ไม่ต้องใช้อะไรให้เสียดายของครับผม โอ้โห ไม่ต้องใช้การ์ดอัปเกรดซ้ำไม่เสียดายของนะให้ตายเถอะ โอ้โห ยู ซี บี โอ ICON บวกห้าครับ โยฮันครับจะช่วยชีวิตคุณห้าทุ่มห้าสิบห้าออกสายแล้วกันติดให้กูหน่อยขอร้อง ไปครับผม ยูเซ ออกซ้ายขอติดเถอะขอร้อง สีหลอกกันจริงอะไปเถอะยูเซ บวกห้าขอร้อง ยูเซ ยู ติด โอเค โอ้โหของจริง สี่หลอดก็ติดอ่ะ สี่หลอดด้วยนะเนี่ยโอ้มือไม้สั่นไปหมดแล้วแต่ที่ ติดเฉยโหล ห้าทุ่มห้าสิบห้าของจริงบอกแล้ว บอกได้ไหม บวกห้าออกซ้ายน้องหนึ่งเห็นไหมยังไม่ใช้นี่ไงออกซ้ายเนี่ยเป็นไงล่ะสี่หลอดก็เอาเห็นไหม